สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับนี้เราก็จะมาทำการเคลียร์ Defense Stage ด่านที่เอ่อยี่สิบเจ็ด กันนะครับ ถาม Power พี่เกิดมาสามสิบกว่านี่เล่นง่ายไหมไม่ง่ายครับพี่บอกเลยแม่งดูแล้วกันครับว่าทำไมบอกไม่ง่ายแต่เราจะได้เห็นกันนะครับ นี่ครับแม่งแค่เวฟแรกก็เฮี้ยแล้ว <laughs> โคตรจังไร ไปล่วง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 ไปดีนะมันมีนะนี่แค่เดินนะถ้าวิ่งนี่นรกเลยนะอืม ไปหนึ่ง ไปสอง แม่งถังระเบิดอย่างยากอะน้องคิดดูแล้วกัน ตายยากตายเย็นอืม โอ้ยเฮีย โอ้ยเย่เย่ เยอะเกิน พ่อมึงกี่ตัววะเนี่ย โว้โหเย่เย่กันเลยทีเดียว เล่นกูซะโวโวเย่เย่ โอ้ยวิ่งมาเลย นี่ยิงที่อกนะครับมันจะช่วยให้มันชะงักได้นะ นะครับชะงักนะครับ อยากยิงหัวหลุดอยากยิงหัวหมวกหลุดอะไม่หลุด <laughs> เรียบที่หกนะครับ มาแล้ว ติดถังโอ้โหโคตรจังไรเลย เฮีย มาแน่ๆนั่นไงกูว่าแล้วเต็มถัง โอ้ยปตท ต่อหอด้วย มันเยอะครับอืม ที่ว่ายากไม่ใช่นะเพราะมันเยอะนี่แหละครับอืม โอ้ยเหนื่อย เดือนที่อะไรนะเจ็ด ปตทต่อหอกันเลยนี่ เฮ้ยถังโอ้โหเหี้ยแม่งจังไรแล้ว โอ้ยนรก พ่อมึง ต้องรีบยิงให้เร็วที่สุดนะครับ โอ้ยกี่ถังวะเนี่ยกตทสหมาเองเลยบอก เชี่ย เออโอ้ เหนื่อยซาด แม่ โอ้โห ตึงมือโคตร โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Defense Stage ด่านที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นไงครับ ขนาดปืนว่าแรงนะยังตึงขนาดนี้เราลองคิดดูแล้วกัน เลือดปิ่มๆเลยนะ อืม ก็เอ้ย ได้อะไรวะเนี่ย อ๋อ แต่ e component นี่พี่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ สนใจเป็นในพวกนี้มากกว่า เก้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เดี๋ยวนะ อันนี้เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสามสิบ สองร้อย แต่มันก็ดีอะถ้าคนมี component น้อยๆนะ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เป็นไงครับ ยากสะใจไหมครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามก็ได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห ตึงมือมาก ขอย้ำ